สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะสำหรับใครที่รอคอยอ่าคนละครึ่งเฟสสามนะคะ วันนี้อ่าก็เคาะออกมาแล้วนะ ก็คืออนุมัตินะคะ โดยที่จะได้รับคนละ สามพัน บาทนะ เป็นสองรอบ รอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ ก็จะให้ครอบคลุมนะคะ กับประชากรของเราเนี่ยอีก สามสิบเอ็ด ล้านคนนะ โดยใช้งบนะคะ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว มีเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์มานะ โดยที่มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่เสียงส่วนใหญ่อะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ ก็ค่อนข้างจะไปทางที่ไม่เห็นด้วยนะคะ เรามาดูกันว่ามีคอมเมนต์อะไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะ ก็จะบอกว่า เอาแบบ สแกนเติมน้ำมันที่ปั๊มได้ จ่ายค่าไฟได้ จ่ายค่าน้ำได้ดีกว่าไหม แล้วก็จ่ายค่าเทอมลูกได้ก็ดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าแผนตื้นๆ ก็จะเป็นการแทรกซ้อนสรรเสริญจากพวกสลิ่ม แค่นี้ก็จะกู้เงินก้อนโตที่สุดสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์นะ ก็จะบอกว่ามึงหยุดแจกได้แล้ว เอาเงินไปซื้อวัคซีนก่อน ซึ่งอันนี้เห็นด้วยนะคะ การที่เราเอาเงินอะไปซื้อวัคซีนเนี่ย ปัญหามันจะได้จบนะ สำหรับความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็มีคอมเมนต์ว่า เอ้ย คอมเมนต์นี้คิดเห็นเหมือนกันเลย บอกว่าทำไมยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดอีก อืม คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เป็นภาษาเหนือนะ เขาบอกว่าเอาสตางค์มาเป็นบ่หอยน้อยจา ที่ไปซื้อวัคซีนเป็นยึกยึกยักยัก ไอ้จัดมา <laughs> โอเค ก็จะแปลให้ฟังนะคะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำเมืองนะ เขาก็บอกว่าเอาสตางค์เนี่ย มาเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แทนที่ อ่าที่จะซื้อวัคซีนเนี่ยทำเป็นแบบยึกยักเลิกลักอะไรแบบนี้ แล้วก็คำ คำนี้คำสุดท้ายนะ ไปแปลกันเองนะคะ ทุกคน แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งสั้นๆ เขาบอกว่าความคิดนายอ่ะเหมือนเต่าล้านปีเลยนะ อันนี้ไม่รู้ความคิดใครนะ ก็นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์นี้เห็นด้วยเหมือนกันนะ คนละครึ่งเนี่ยใช้งบอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทใช่ไหมคะ แต่ถ้าซื้อวัคซีนอ่ะตัวเด็ดเลยนะ ไฟเซอร์ มาฉีดนะ ทั้งประเทศนะคะ อ่า ใช้งบอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านบาท อืม ก็อันไหนจะดีกว่ากันนะคะ ก็ลอง ลองดู แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะทุกคน บอกว่าแจกแบบนี้มันแก้ที่ปลายเหตุค่ะ สู้เอาเงินที่แจกไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนในประเทศให้ครบนะคะ เจ็ดสิบ ล้านคน แล้วทุกอย่างจะเดินหน้าไปได้ ทุกคนมีงานทำ ธุรกิจเดินหน้า สุดท้ายประชาชนก็จะมีกินมีใช้ ไม่เดือดร้อน ทำไมแค่นี้ถึงคิดไม่เป็นคะ อื อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าถ้าแจกแล้วได้ผลประโยชน์มากกว่าช่วยเหลือประชาชน เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเนี่ยแจกคนไทยไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทตั้งแต่เกิดจนแก่ก็ยังใช้เหลือเฟือเลยกินใบกินง่าวตะอัน คำเมืองมาอีกแล้วนะคะ อ่าวัคซีนนะ กับอุปกรณ์การแพทย์ยารักษาโรคนะคะ ซื้อแบบจ้างกะเนี่ยคำเมืองก็อีกแล้วแบบซื้อไม่เป็นหรออะไรแบบนี้นะที่ซื้ออาวุธกระสุนปืนรถถังเอามาเผาหัวสภากะว่ะ โอเคค่ะก็เราเลื่อนไปที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะเปลี่ยนแจกเงินมาแจกวัคซีนอย่างดีเลยได้ไหมวัคซีนคงไม่เกิน สามพัน หรอกค่ะอ่าแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะคะก็บอกว่าคนเขาไม่อยากได้เงินที่แจกแล้วนะเขาอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อทุกคนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะอ่าอีกคอมเมนต์น่าจะเป็นไปในแนวแนวทางเดียวกันนะว่าแบบเออไม่อยากให้แจกแล้วอยากให้แจกวัคซีนมากกว่าก็บอกว่าไม่ต้องแจกหยิบย่อยไปซื้อวัคซีนดีๆฉีดให้กับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยพอมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วเนี่ยร้านทุกอย่างเปิดได้ทำมาหากินได้มีการท่องเที่ยวแล้วเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นทุกคนก็จะมีรายได้ไม่ใช่แค่แบบกลุ่มที่ลงทะเบียนนะคะที่จะได้เท่านั้นเนาะเราก็มาดูคอมเมนต์ต่อไปนะคะคนที่ลงทะเบียนไม่ทันรอบก่อนก็อดไปถ้าปีก่อนรัฐซื้อวัคซีนฉีดให้คนทั้งประเทศตอนนี้คงฉีดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละใช้งบไม่ถึงแสนล้านแต่ที่กู้มาหนึ่งล้านล้านผลาญจนหมดตอนนี้จะกู้เพิ่มอีกห้าแสนล้านกู้ไม่จบไม่สิ้นนะคะแล้วเราก็มาดูคอมเมนต์ถัดไปแจกคนละ สามพัน บาทซื้อวัคซีนเข็มละพันมาฉีดให้คนทั้งประเทศยังดีกว่าเศรษฐกิจจะได้ฟื้นสักทีนะคะส่วนคอมเมนต์นี้อยากให้เอาไปซื้อวัคซีนที่คนกล้าฉีดมาจะดีกว่าใช่เพราะตอนนี้ ซีโนแวคถามจริงกล้าฉีดกันไหมกล้าไม่กล้าก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็อยากฉีดตัวไหนกันบ้างนี่เขาก็บอกว่าซื้อวัคซีนที่คนไทยอ่ะกล้าฉีดมาฉีดดีกว่าไหมแจกเงินมันก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าสุดท้ายเงินที่แจกก็กลับไปที่เจ้าสัวหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันน้ำตาลร้านชำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าจากโรงงานใหญ่ทั้งนั้นอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าใจปล้ำหน่อยเดือนละ สามพัน แจกไปถึงสิ้นปีเลยจะงกไว้ทำไมไหนๆก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนละคอมเมนต์นี้คงจะแบบว่าไม่ออกบ้านยาวๆหรืออะไรนะคะอ่าดีใจจังเลยผมจะได้อีก สามพัน แล้วขอบคุณท่านนายกมากครับทำงานดีทั้งคณะเลยอยู่ต่ออีกสมัยนะครับถ้าเปิ้ลบะหามไปไปเที่ยวก่อนนะอีกว่ะ โอเค อันนี้ก็เออมีอีกคอมเมนต์สั้นๆนะคะ บอกว่าแจกแจกเงินแล้วเนี่ย แล้วเอาไปขึ้นค่าไฟค่าน้ำมันหรือเปล่า อ่า นี่ก็เป็นคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ความคิดเห็นในส่วนของคอมเมนต์ที่เราอะไปเลือกมาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะออกไปแนวว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะมารัฐบาลอะมาแจกเงิน อยากให้ฉีดวัคซีนตัวที่ปลอดภัย ตัวที่คนในประเทศอะกล้าฉีดมากกว่า จะได้มีภูมิคุ้มกันประเทศก็จะได้เดินหน้าไปต่อได้นะคะ แบบแก้ปัญหาตรงจุดดีกว่าเลยประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ที่ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Terminal Story ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ